สวัสดีครับมันพามาชมสมเด็จวัดระฆังนะครับ สมเด็จวัดระฆัง พระก็ทรงใหม่ๆนะครับน่าจะเป็นพระใหม่นะครับพระใหม่บ่แม่น ท่านยุคนะครับพามาชมเบิ่งมวลสารครับชมมวลสาร ชมมวลสาร สวยๆนะครับชมมวลสาร พระองค์นี้ก็จะเป็นด้านล่างก็จะเป็น ซุ้มกอนะครับเป็นซุ้มกอ พามาชมมวลสารนะครับมวลสาร มวลสารมากมายนะครับเนาะ ชมนะครับชมเป็นมวลสาร ด้านล่างก็จะเป็น พระ พระซุ้มกอนะครับด้านล่างก็จะเป็นพระซุ้มกอ เม็ดขาวเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ ยก เพิ่นว่าสีเขียวเป็นยกนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นพระซุ้มกอนะครับพระซุ้มกอ พระซุ้มกอ เบิ่งเด้อครับมวลสารครับ เม็ดดำเม็ดแดงนะครับเม็ดดำเม็ดแดง ตามตำราเพิ่นนะครับ แต่ว่าเก๊แท้กับบ่รู้นะครับเอามาชมเป็น แนวทางศึกษาซื่อๆนะครับ แนวทางศึกษา เม็ดดำเม็ดแดงมวลสารมากมายนะครับ มวลสารมากมายหลายอย่างหลายแนว ขอบ มาชม นะครับ ท่านที่เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ซ่องก็อาจเสียไร้สาระในจักหน่อยนะครับมีหลาย แนวหลายอย่างนะครับลง ผงตะไบก็มีนะครับมวลสารผงตะไบก็มีนะครับ ผงตะไบก็มีนะครับ ตรงนี้ก็ตรงนี้ก็จะเป็นผงตะไบนะครับผงตะไบ ผงตะไบ เม็ดดำ เม็ดดำเม็ดแดงนะครับ มากมายหลายอย่าง เม็ดเม็ดแดงครับมันนี่เม็ดแดงครับเม็ดแดงก็หลายครับ หลายจุดหลายอย่าง ตรงนี้ก็จะเป็นผงตะไบนะครับผงตะไบ ผงตะไบ อันนี้เพิ่นก็จะว่าเป็น ยกนะครับยกเขียว ที่เอามาเป็นมวลสารนะครับมาเป็นมวลสาร นี่ก็จะผงก้อนพุทธคุณ อันบอกกับที่บอกแจ้งนะครับบ่แม่นเซียนพระนะครับบ่แม่นเซียนพระ บ่แม่นเซียนพระอันนี้มวลสารก็ สิมากมายหลายอย่างนะครับมวลสาร มวลสารมีมากมายหลายอย่างนะครับ มวลสารมีมากมายหลายอย่าง ก็สิบอกบ่เก่งนะครับบ่แม่นเซียนพระนะครับบ่แม่นเซียนพระ ยก ผงพุทธคุณนะครับ มวลสารมีมากมายหลายอย่างนะครับ ตรงนี้เพิ่นก็สิมีหูนะครับมีหู มีติ่งหู โอ้โห นะ ขอโทษขออภัยครับมือสั่นมือสั่น มือสั่นครับเบิ่งครับมวลสารครับ มวลสาร ตามอกผ้าเลยมีมากมายหลายอย่างนะครับมีมากมายหลายอย่างเลยนะครับ เบิ่งนะครับ ผงพุทธคุณยังมากมายนะครับ สีเหลืองๆนั่นก็จะเป็น สีเกสรมั้งนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นครับมวลสาร เม็ดดำเม็ดแดงนะครับ มีมากมายหลายแนวนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นซุ้มกอครับซุ้มกอ ซุ้มกอ ซุ้มกอก็ว่า มีกูไว้ไม่จนนะครับตามตำราว่านี่มวลสารครับมวลสารก็จะมี มากมายหลายอย่างครับ เบิ่งนะครับ เบิ่งครับ มวลสารมีมากมายหลายอย่างครับ พระองค์นี้ก็ ซื้อมาก็ในราคาหนึ่งร้อยนะครับ ในราคาหนึ่งร้อยบาทบ่แพงนะครับบ่แพง ซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ในราคาหนึ่งร้อยบาท สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วครับฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ชมครั้งต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ